ก็กล่าวทักทาย เลิกงาน ดูที่ใครนอนดึกบ้าง ทำอะไรก็อยู่ไม่ดับไม่นอน ไอเราทำงานเราประจำขาประจำ เฝ้ารถด้วย เพิ่งเคลียร์งานเสร็จ ก็เลยมาทักทายนิดนึง แน่นอนว่าก็มีความรู้ มาแจกเหมือนเดิม นะครับ วันนี้เอาเป็นเรื่อง เรื่องที่ อะไรอะ ใกล้ใกล้ตัวเลยไม่ไกลตัวหรอกเกี่ยวกับงานผมมีแต่งานผมไม่มีเรื่องอื่น นะครับ วันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับ รุ่นเก่าบ้างเป็น บี ที ห้าสิบ กับ Ford Ranger ตัว ดับเบิลยู แอล อ่ะเครื่อง สองพันห้าร้อย กับเครื่อง สามพัน ที่ปัญหาที่เจอตัวนี้เกี่ยวกับเอ่อผมไม่มีตัวอย่างผมเลยเอออย่างเงี้ย เซ็นเซอร์อันแรกก่อนเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง ที่ยึดอยู่กับเกียร์ ที่ยึดอยู่กับเกียร์นะมันเป็นสายไฟยาวๆแต่ผมไม่มีตัวอย่างผมเลยเอาเปรียบเทียบดูอย่างเงี้ย ปัญหาที่เจอคือ ไอ้ตัวเนี้ย มันยึดยึดอยู่กับเสื้อเกียร์ แต่เซ็นเซอร์มันจับอยู่ที่ flywheel ซึ่ง flywheel น่ะมันจะอยู่กับเครื่องยนต์ พอนึกภาพออกไหมแต่หัวไอ้เนี่ยอยู่ที่หัวหมูเกียร์ เวลาที่มีปัญหาคือว่า เวลายกเกียร์เปลี่ยนคลัตช์เรื่องอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วประกอบกลับไปปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดติดก็วิ่งไปพักเดียวดับอะไรประมาณเนี้ย คือว่าไอ้รุ่นเก่ารุ่น ดับเบิลยู แอล เนี่ยมันจะมีรูบังคับตายตัว ซึ่งเบ้ามันก็พอดีเป๊ะ น็อตเบอร์สิบล็อกพอดีเป๊ะ ไม่เหมือนกับไอ้ตัวตัวใหม่ล่าสุดคือ สองจุดสอง อ่ะมันจะทำแบบใหม่ แต่ยึดยึดอยู่ที่เครื่องยนต์นะฮะแล้วก็สามารถสไลด์ได้ ไอตัวเซ็นเซอร์ก็สามารถ ขึ้นลงได้ปรับระยะได้แต่ถ้าเป็นรุ่น ดับเบิลยู แอล อ่ะมันจะติดที่หัวหมูเกียร์ รูบังคับไม่มีการสไลด์ยึดตายตัว ปัญหาคือเวลาเราถอดเกียร์ออกมาแล้วใส่คืนไปนะครับ เซ็นเซอร์มันจับระยะแค่มิลเต็มที่มิลมิลครึ่งมิลประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเรายกเกียร์มาจากเครื่อง แล้วประกอบกลับไปอ่ะการที่ว่าจะเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมมันอ่ะ ยาก แม้แต่เครื่อง สองจุดสอง แท้ๆประกอบเครื่องอ่ะ ขนาดมันมี bevel ล็อกแท้ๆยังใส่ไม่ตรงเลย นะฮะ มันก็เลยปัญหาตามมาก็คือว่าระยะ ของเซ็นเซอร์มันไม่ได้ห่างไปบ้าง ชิดไปบ้าง ก็กลายเป็นว่าพอสตาร์ทเครื่องยนต์เซ็นเซอร์เสียสตาร์ทไม่ติดเซ็นเซอร์เสียเปลี่ยนเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เสียปีก็ไม่หายเพราะอะไร ต้องเวลาทำเราต้องเอา ยังไงอะใช้ เวอร์เนีย แหย่วัดความยาวของเซนเซอร์ขนาดไหนแล้วก็แหย่ตรงรูอะฐานรูลงไปที่ flywheel อะที่มันจับสัญญาณอะ ความลึกความห่างขนาดไหนเท่ากันไหมแล้วก็วัด วัดว่าถ้ามัน ชิดไปเราก็อาจต้องแต่งนี้ออกหน่อย เพื่อให้มันระยะมันห่างขึ้นไม่ให้สีถ้ามันห่างไป เราก็ เสริมแหวนหรืออะไรก็ได้ลองเพื่อ ให้ระยะมันได้เพราะเรายกเกลียวมาใส่คืนไปอ่ะมันมันยังไงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็กลายเป็นว่าเซ็นเซอร์เสียยกเกียร์ทุกเที่ยวเซ็นเซอร์เสียตลอดเลยเหรอไม่ใช่ เซ็นเซอร์มันวัดได้ผมบอกไปแล้วคลิปนึงวิธีวัดเซ็นเซอร์วัดยังไงนะครับ ให้ดูจุดจุดนี้อย่าไปคิดว่าไฟวีรุ่นเนี้ยมันเป็นมีสปริงมันสามารถมีอิสระได้ มันสามารถโยกได้มีระยะโยกได้แล้วยิ่งพอเครื่องหมุนปุ๊บระยะตัวนี้ที่ว่าเนี่ย เนี่ยคือปัญหาข้อหนึ่งที่เจอบ่อยๆเซ็นเซอร์เสียเซ็นเซอร์เสีย มันไม่ใช่เสียกันง่ายๆมันเช็คได้เสียไม่เสีย บางทีซื้อของใหม่มาใส่ก็ใช้ไม่ได้ก็ไปโทษตัวอื่นอีก เราต้องคำนึงข้อนี้ว่ามันวางอยู่ที่หัวหมูมันไม่ได้อยู่ที่เสื้ออย่างตัว สองจุดสอง มันอยู่ที่เครื่องยนต์ และมันก็ทำมาเพื่อเพื่อแก้ไขจุดบอดจุดนี้ของรุ่นเก่า รุ่นใหม่มันก็เลยสามารถอ่ะ โยกซ้ายขวาได้หาองศาได้ ขึ้นลงปรับระยะได้มันทำไว้หมดเลยเตรียมพร้อม นี่ สไลด์ซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้นี่คือแก้ไข จุดบอดของรุ่นแรก อันนี้คือหนึ่งเรื่องนะ และอีกเรื่องนึงจะสังเกตง่ายๆว่า ไอ้รุ่นเนี้ยกล่องชอบไหม้กล่องเครื่องยนต์ไหม้ ไหม้โดยที่ไม่รู้สาเหตุ อ่าผมก็ถามว่ามันไหม้เพราะอะไรขับไปดีจอดแล้วก็ ตอนตอนเช้ามารู้ว่าพอมาสตาร์ทใหม่ไม่ติดแล้ว ก็ขับมาดีๆจอดแล้วสตาร์ทไม่ติดเป็นเพราะอะไรมันไม่ติด ไปเช็คดูกล่องกล่องไหม้ มันไหม้ได้ไงอ่ะ มันต้องมีเหตุผล ก็คำนวณเหตุผลว่ามันไหม้เพราะเหตุใดไปถึงไหม้ ซึ่งจึงหาข้อสรุปไม่ได้ว่าไหม้เพราะอะไรมันช็อตซึ่งพอเอากล่องใหม่มาใส่ปุ๊บมันก็สตาร์ทติดปกติ หาที่ช็อตไม่ได้ฟิวก็ไม่ขาดรีเลย์อะไรก็ไม่เสียฟิวก็ไม่ขาดก็จริงอ่ะ ถ้ามันไหม้โหมันไหม้ดำเลยนะแผงนะถ้ามันช็อตขนาดนั้นมันก็ต้องมีเหตุผลต้องมีฟิวมันผ่านฟิวมาได้ยังไงมันทำไมไม่ขาด แล้วมาไหม้ลงกล่องได้ยังไง อันนี้ไม่ต้องเชื่อถือแต่อธิบายฟัง เป็นการเป็นความคิดผมเองนะ ถือว่า เดี๋ยวก่อน รุ่นเนี้ยมันเป็นตัวแรกที่ว่าเป็นใช้ ระบบหัวฉีด เปียโซ่นะครับหัวฉีดเปียโซ่เป็นรุ่นแรกเลยที่ว่าใช้ เพราะมันเร็วอะตัวแรกอะก่อนที่จะเป็น สองจุดสองเนี่ยเป็น สองจุดห้า กับ สามจุดศูนย์ เนี่ยที่มีปัญหากล่องไหม้บ่อยเนี่ย มันใช้หัวฉีดเปโซ่ นี่คือแร่ แร่ควอต แร่ควอต หรือแร่เปโซ่นั่นแหละ คุณสมบัติของมันนะครับ ถ้าเราบีบมันกดมัน มันจะ มีไฟฟ้า มันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ตัวนี้นะ แต่ที่เขาใช้กันอ่ะคือเขาเอาไฟไปป้อน พอไฟป้อนปุ๊บ มันจะหดตัวหรือยืดตัวก็ไม่รู้แหละแต่มันจะมันจะ น่าจะหดตัวหดตัวเพื่อ เพื่อหดนิดนึงเพื่อจะให้หัวฉีดมันยก แรงดันมันก็ผ่านฉีดฝอยไปได้นี่คือการทำงานของมัน แต่ถ้าเรากดมันมันจะปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมานะครับ แล้ว นี่รู้ไหมอะไร เคยเห็นปืนยิงแก๊สไหม ยิงเตาแก๊สอะที่ยิงแป๊กแป๊กแป๊กหยุดเตาแก๊สอะเนี่ยเนี่ย ที่ดังแต๊กแต๊กอะ ในนี้ รู้ไหมเคยแกะดูไหมมีอะไรในนี้ ผมแกะดูแล้ว นี่คือแร่ควอตซ์ หลักการทำงานของไอ้ตัวนี้ก็คือว่ามันมีสปริงดัน ดันแล้วก็เหมือนกับ ไฟไว้ไหนวะเนี่ย เออเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมีสปริงอันนี้เป็นเหล็กมีสปริงเวลาดันมันจะกดกดให้ตกร่องเหมือนเหมือนกับไอ้ไขควงตอกอ่ะ พอตกร่องปุ๊บเลยเป็นระยะมันก็ดีดกลับ ไอ้เหล็กตัวนี้จะกระแทกกับแร่ควอตซ์ ทำให้เกิด ไฟฟ้าแรงดันสูงออกมาที่ปลายลงกาว ไฟฟ้าที่ออกมานี่เป็นพันโวลต์นะ เนี่ยก้อนมาแค่เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยแร่ควอตซ์นี่ไอตัวจุดเตาแก๊สที่มันไว้แล้วช็อตคนเล่นกันดุ้งสะดุ้งหยงหยงอ่ะเนี่ยเนี่ย แค่นี้ แต่ในหัวฉีดเปโซ่ มันขนาดนี้ คิดว่ามันให้พลังงานไฟฟ้าขนาดไหนนะครับ และส่วนมากที่อาการที่เป็นก่อนที่กล่องจะไหม้มันจะเป็นช่วงที่ดับเครื่อง เครื่องยนต์คือปิดดับแล้วไอ้วิ่งปกติไม่มีหาแต่พอจะดับเครื่อง คือพอดับเครื่องปุ๊บ สวิตช์สัญญาณไฟที่ป้อนเป็นหัวฉีดโดนตัดแล้ว แต่เครื่องยนต์มันยังหมุนพอนึกภาพออกไหม พอเครื่องยนต์หมุน แรงกระแทกของปั๊มปั๊มเป็นปั๊มแรงดันสูงเขามาเร็วมาแรงอัดที่ว่าอัดแกนเนี่ย อัดแกนแกนของหัวฉีดอะ ในเมื่อไฟไม่ไปป้อนเปโซ่ให้หดตัวเพื่อหัวฉีดยก แล้วแรงดันน้ำมันมันยังไม่หยุด ปั๊มเครื่องมันยังหมุนอยู่เราไม่ใช่ดับเครื่องแล้วหยุดปึ๊กทันที มันยังหมุนไปอยู่แต่สวิตช์ดับแล้วสัญญาณไฟตัดไปแล้ว คราวเนี้ยไอ้รอยแรงกระแทกตัวเนี้ย มันไม่ไปตลอดแล้วแต่เจ้าจังหวะที่ว่าจะโดนถ้าแรงกระแทกเนี่ยกระแทกเข็ม ให้ไปโดนเปียโซ่ตัวนี้ คิดสภาพว่ามันก็เหมือนกับตัวเนี้ยเราไปกดมันให้ดังแป๊กไฟมันออกไปไฟมัน เห็นตัวแค่นี้ไฟโอ้โหช็อตคนได้นะสะดุ้งโยงเลยนะเนี่ยแป๊กแป๊กเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่มีกาวถ้ามีกาวล่อจะเห็นเปลวไฟเลย แล้วถ้าเกิดอันนี้ก้อนทับขี้ตาเท่าเท่าหัวไม่ขีด และไอเนี่ยอันนี้แค่สองท่อนมันยาวขนาดนี้ แร่ควอตซ์ยาวขนาดนี้ มันจะให้พลังงานไฟฟ้าขนาดไหน แล้วมันจะลงกาวไปไหนอ่ะ ก็สายสัญญาณที่ป้อนมาไง พิ้วไปกล่อง โอกาสเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นนี่คือจุดบอดพอรุ่นใหม่มา สองจุดสอง มาเขาก็เลยทำ ทำใหม่ เขาจะมีตัว เนี่ยต้านทานเนี่ยอยู่ระหว่างกลาง ถ้ามีการย้อนเกิดขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัว drop ไม่ให้ไฟเป็นกล่อง สังเกตว่ารุ่นใหม่กล่องไม่ไหม้ ทำไมตัวแรกถึงกล่องไหม้ไหม้โดยไม่ไม่เจอไม่รู้สาเหตุด้วย อะไรเป็นช็อตอะฟิวขาดฟิวก็ไม่ขาดแต่กล่องไหม้ได้ไง มันต้องมีเหตุผลไฟไฟที่ทำให้กล่องไหม้ขนาดนั้นอะมันต้องสูงมากๆมันต้องช็อตแบบ มันไหม้แบบว่าไหม้ทั้งแถบเลยนะมันไม่ใช่ว่าไหม้แค่ ฟิวสายสายปิ้นขาดไม่ใช่กันนะมันไหม้แบบเหมือนกับ ไฟแรงดันสูงอะพูดง่ายๆนี่คือเหตุผลที่ผมคำนวณนะ แต่จริงไม่จริงไม่รู้แต่ที่คร่าวๆที่ดูจากการพัฒนาของเขารุ่นใหม่เขาจะมีตัวนี้คร่อมไว้ผมผ่าดูแล้ว นะครับรุ่นใหม่เขาจะมีตัวนี้คร่อมไว้แต่รุ่นเก่าไม่เคยผ่าแต่คำนวณแล้วว่ามันใช้แร่ควอตซ์เหมือนกัน ซึ่ง หลักการทำงานของแร่ตัวนี้ ดูจากตัวนี้ผมแกะดูแล้วมันก็แร่ควอตซ์ใช้แรงกระแทกของเหล็กสปริงกระแทกเหล็กแปะ แรงกระแทกเหมือนแรงกดอ่ะนี่ก็คือกระแทกเร็วๆอ่ะมันก็เหมือนหัวฉีดกระแทกอ่ะ แค่ติ๊กเดียว ระยะมันแค่นิดเดียวแต่ที่มันดังแรงเพราะว่ามันกระทบเหล็กระยะมาหาแค่นิดเดียวสปริงอ่ะกดแล้วกดไปนิดเดียวเอง แป๊บเดียวไฟเลยโอ้โหอย่างเยอะเลยยังเขียวปีเลยนะจุดไฟติดอ่ะจุดแก๊สจุดอะไรได้ที่เขาเอาไปจุดเตาแก๊สอ่ะเนี่ยเดี๋ยวไอ้แป๊กเนี่ย ใช้แร่ตัวเดียวกันแร่ควอตซ์เหมือนกันแต่อันเนี้ย มันเป็นโหละ ขนาดนี้มาก นี่มันหักไปท่อนนึงสองท่อน สูงขนาดนี้มั้งเพราะว่าเนี่ย ไกลของหัวฉีดอยู่เนี้ย ขนาดเนี้ย แล้วคิดดูมันจะให้พลังงานไฟฟ้ากี่โวลต์ แล้วมันก็ไปไหนได้มันก็ต้องหากาวลง ในก็ในเมื่อปลั๊กไฟมันจ่ออยู่แล้วมันจะวิ่งไปไหน กล่องสั่งจ่ายมาที่ตัวปลั๊ก ถ้าเกิดมีการย้อนไฟเกิดขึ้นมันก็ปึ๊ดเป็นกล่อง แต่ผมคือผมลองเอากระทบดูแล้วมันไม่ใช่ว่าจะออกตลอดเวลา แล้วแต่จังหวะที่ว่า มัน แล้วแต่จังหวะที่ว่ามันจะ เกิดไฟได้ที่เยอะขนาดนั้นแต่มันมานะผมลองมิเตอร์เอาอะไรมิเตอร์วัดแล้วก็อะไรเคาะ ไฟออก แต่ไม่สามารถจะวัดค่าได้มันเหมือน เหมือนปลาไหลไฟฟ้ามันปล่อยไฟแบบนั้นแบบปั๊บเดียวมันไม่สามารถจะ ออกเป็นโวลต์ให้เราจับค่าได้แต่รู้ว่ามันมีไฟออกตัวเนี้ยแร่ควอตซ์ตัวเนี้ยนี่แค่แตกแล้วเนี่ย แต่เราต้องยังไงผมต้องมิเตอร์จับให้ถูกจุดถ้าไม่ถูกจุดมันก็ไม่ออกไฟวัดไฟไม่ได้แต่ถ้าถูกจุด มีไฟออกมามิเตอร์วัดดูรู้ และแค่ไอ้ตัวเนี้ยผมลองไฟแค่ไอ้ตัวแป๊กๆเนี่ย มิเตอร์เนี้ยวัดดูเนี่ยแค่ไอ้แป๊กๆเนี่ย ระบบหน้าจอดิจิตอลน่ะ ล่มเลย แค่แค่ตัวเล็กๆนะแป๊บเดียวล่มแล้วคิดสภาพถ้าว่ากล่อง อี ซี ยู อ่ะมันก็วงจรเหมือนกับไอ้มิเตอร์นี่แหละ ถ้าไฟมันเยอะกว่านี้มันปั๊บเดียวไปอ่ะ มันไหม้นะ ยังไงก็ไหม้ สาเหตุที่เป็นกล่องไหม้ก็น่าจะจุดนี้ เพราะว่ามันไม่เจอสาเหตุ ไม่มีการช็อตเกิดขึ้นพอเราเปลี่ยนกล่องใหม่รถถ้ามันยังช็อตอยู่เราไม่ได้แก้ไข โดยที่ว่ากล่องมันไหม้เนี่ยเราไม่ได้แก้ไขเราหาสาเหตุไม่เจอว่าอะไรมันช็อต เราใส่ไปมันก็ต้องช็อตอีกดิ แล้วอยู่ๆมันช็อตด้วยไม่มีเหตุเป็นไปไม่ได้ แต่เอามาใส่ปุ๊บมันไม่ถึงจังหวะมันแล้วมันก็ไม่โดน มันก็ไม่ไหม้มันก็วิ่งตามปกติกลายเป็นว่าไม่มีสาเหตุไหม้โดยไม่มีสาเหตุกล่องไหม้โดยไม่มีสาเหตุ แล้วก็วิเคราะห์ไม่ถูกว่ามันอะไรไหม้ พอรถติดเครื่องวิ่งได้ เขาก็บอกว่ากล่องหมดสภาพ ถ้ากล่องหมดสภาพหรือเสื่อมสภาพมันก็ต้องเสื่อมธรรมดาอันนี้มันไหม้ เหม็นเหม็นแบบเหม็นหึ่ง ไหม้แบบชัดเจนมากเลย มีอยู่รุ่นเดียวรุ่นก่อนที่ตัวนี้ พอรุ่นสองจุดสองมาก็ก็พัฒนาเป็นแบบนี้มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้อมกลางมาตัวนี้ ตาฐานไว้ ผมมิเตอร์วัดไม่ได้ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ค่าไม่ถึงกันนะ ถ้าค่าถึงกันคือช็อต แต่นี่ไม่ถึง ค่าไม่ถึง แต่ถ้าเกิดมีการช็อตกันเกิดขึ้นมันคงจะ ไปลงกาวอะลงกาวที่ตัวก็ไม่ให้เข้าไปกล่องก็ลงกาวที่ตัวรถไป แต่ก็ โอกาสเป็นไปได้ น้อย ที่มันจะเกิดการ spark จากของหัวฉีดอะ ไปได้น้อยแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าจากการคำนวณทดสอบแล้วก็อันนี้ก็แร่ควอตซ์แค่กระแทกนิดเดียวแป๊กนิดเดียวมันเปิดไฟปลายเขียวออกมาช็อตคนจะดุ้งเลย น่าจะเป็น โวลต์น่าจะเยอะกว่าสองร้อยสามร้อยเป็นพันโวลต์หรือว่ามันเขียวว่ามันเป็นไฟกระโดดบึกไฟคอย เอาแค่ง่ายคือมันจุดไฟได้อะมันสามารถจุดแก๊สจุดไฟติดอะตัวเนี้ยไอ้แป๊กๆเนี่ย อันเนี้ยแค่หัวไม่ขีด ผมแกะดูแล้วเนี่ยแร่ควอตซ์ แค่หัวไม่ขีดแล้วมันก็ต่อสายมา ออกไปปลายอย่างเงี้ยอันนี้อีกตัวนึงที่ว่ายังไม่ได้แกะอันนี้ก็กดมันก็ไฟออกแต่ว่ามันต้องลอกกาวไง แล้วคิดสภาพถ้ามัน อันนี้มันก้อนที่หักแล้วนะขนาดหักแล้วมันยังใหญ่กว่านี้นะ แล้วไฟมันจะให้ขนาดไหนอ่ะ มันก็เป็นไปได้ รุ่นใหม่เขาพัฒนาเขาไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้เพราะแบบออกมาอย่างนี้แล้ว ก็ต้องแล้วแต่ดวง กล่องมันถึงไหม้บ่อยแล้วก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง ตัวใหม่เขาเลยแก้จุดบอดตัวนี้ซะก็เลยหาอะไรมาค่อม และให้ลงกาวมันจะมีแบบมันจะแตกต่างจากรุ่นนั้นน่ะเนี่ยมันจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ยประกันกันไฟ ถามว่าการลงกาวมันก็ไม่เชิงกันนะ มันก็หลวมๆเองอ่ะมันถ้าไฟแรงดันสูงมันมันก็แป๊บมันกระโดดได้ไฟมันกระโดดก็สามารถลงกาวตัวนั้นได้ ถ้าโอกาสที่ว่ามันจะเป็นช่วงดับเครื่องพอดับเครื่องปุ๊บ ไฟเราตัดไปแล้ว หัวฉีดมันไอไอตัวแรกควอตมันไม่ไม่หดตัวแล้วแต่ว่าแรงดัน มันถึงว่ามันทำงานตรงข้ามมันก็เหมือนกับมอเตอร์อะ มอเตอร์เราเอาไฟเข้ามันหมุน แต่ถ้าเราหมุนมอเตอร์เราจะได้ไฟ หลักการเดียวกันเลย แต่มันให้ไฟเยอะเกินเราป้อนไฟไปแค่นี้แต่ว่าเราเราปรากฏตัวมันหรือกระแทกตัวมันมันไม่ใช่กดไงมันกระแทกไง แรงกระแทกของเครื่องยนต์แล้วจัดแป๊กเดียว โอ้โห ลองมึงเด้อไม่เชื่อลองดูนะ เนี่ยไปหาตัวเนี้ยมันก็แกะดูเลยหัวฉีดเก่าๆลองแกะดูแล้วไปกดเล่นดู จริงๆอีหลี สวัสดีครับช่างลุงโอ้โหไม่นอนอยู่เนี่ย ดูไม่ดึกดึกดื่นเออ ไปทักทายดูที่ใครอยู่ดึกบ้าง โอ้สิบแปดคนดึกเหมือนกันนะ อ่ะผมไม่ดึกแล้วผมสี่ทุ่มกว่าแล้วนอนละเสร็จงานละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่าใหม่ ก็เลยมา คุยกันเล่นๆเจอมันมันเป็นแค่ข้อมูลลอยๆนะไม่ไม่ฟันธงเพราะว่าผมก็มาหาหลักฐานมายืนยันไม่ได้ แต่เป็นแค่การคำนวณที่ผมคำนวณไว้เฉยๆว่าความน่าจะเป็น เพราะมันมีแค่จุดเดียวที่สามารถทำให้มันช็อตได้ ที่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้มากมายขนาดนั้นก็มีแค่จุดเดียว พวกเซ็นเซอร์ต่างๆก็ไม่สามารถสร้างได้ คอยเซ็นเซอร์มันก็มีแม่เหล็กจริงอยู่แต่ว่า มันก็ไม่ไปถึงตรงนั้นได้แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยถ้ามัน แรงดันมันสูงสูงมากๆไฟฟ้านะ มันสามารถวิ่งไปนู่นได้ เพราะสสิ่งที่สั่งการมันคือกล่อง คราวนี้มันจะย้อนไปไหนมันก็ต้องย้อนไปกล่อง ถ้าเซ็นเซอร์มันจะมีกาวลงใกล้ๆมันก็จะลงตัวถังอะไรบ้างแต่ว่า กล่องควบคุมหัวฉีดมาจากกล่องอย่างเดียวมันไม่ผ่านตัวอื่นไม่ผ่านรีเลย์ที่มาจากกล่องควบคุมเดียวเลยแล้วถ้ามันย้อนกลับไปมันจะไปหาใครอ่ะมันก็ต้องไปหากล่อง มันก็ไม่ ถ้าผ่านฟิวฟิวต้องขาด ผ่านรีเลย์รีเลย์ช็อต มันไม่ผ่านมันยิงตรงมาจากกล่อง ของควบคุม มันก็กลับไปกล่องควบคุม มันก็ไม่ ไม่เหลือ ก็ใครขับก็ดูไว้เพราะมันเป็นจังหวะแล้วแต่ดวง มันนี่คือแล้วแต่ดวงจริงนะ แต่ถ้าถามว่าถ้าดูจะดูอะไรเป็น เหตุผลเหตุการณ์เตือนล่วงหน้า บอกไม่ได้เพราะมันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ดวงก็รถขับดีๆปกติไปจอดอยู่ที่ตอนเช้ามาสตาร์ทใหม่ไม่ติดแล้วไล่ไปไล่มาเอากล่องไหม้ มันไหม้ได้ไงมันต้องมีเหตุผล ทุกอย่างมีเหตุผลหมดแต่มัน มันหาเหตุผลไม่ได้ ฟิวไม่ขาดอะไรก็ไม่ช็อตเอากล่องใบใหม่มาใส่ปุ๊บสตาร์ทติดชึ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันไหม้ได้ไงนี่แหละปัญหา อ่ะโอเคเนาะ good night วันนี้ดึกละสี่ทุ่มครึ่ง สวัสดีครับ